ลำนี้ผมเซตแบบหมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ เนี่ยครับ หมุนแบบว่าแล้วก็ไม่เสียการทรงตัวด้วยนะครับ เช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองบิน กับตัว เอ่อ ALIGN SPORT V ทู นะครับของลูกค้าคนเดียวกันที่ ส่งเจ้าตัว สามแปดศูนย์ มานะครับ ลำนี้บินทดสอบแล้วเป็น gps แต่ว่าเช้านี้เดี๋ยวจะลองดูนะเพราะว่าดูดิครับครึ้มมาเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวผมจะบินเจ้าตัว ALIGN SPORT V ทู ก่อน แล้วก็ในส่วนของ gps สามแปดศูนย์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะบินเป็นวงกลมเลขแปดแล้วก็ลงมาจอดเป็นอัตโนมัติให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะเดี๋ยวผมจะบินลำนี้ให้ดูก่อน นะครับลำนี้นะครับก็ชุดไฟกล่อง เคบาร์น้ำเงินนะครับ สโวยกพีทก็เป็นของการ์ดนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู เนี่ยครับ เป็นการ์ด การ์ดสามตัวเลย เดี๋ยวนี้การ์ดไม่มีขายแล้วมั้งหายากแล้วล่ะนะฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็น เค เอส ที สองหนึ่งห้า อย่างเดียวแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆ มอเตอร์มอเตอร์การ์ดนะครับนี่ครับมอเตอร์การ์ด กันหางก็เป็นของซาวอกนะครับตัวนี้เลย นะครับ ชุดไฟก็แบบนี้ส่งมาพร้อมกันกับเจ้าตัวสามแปดศูนย์แล้วก็มาให้เซ็ตนะครับเดี๋ยวผมจะบินลำนี้เดินทาง ชิวๆนะครับเดินทางไปมาสวยๆให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับไปรับชมเลยครับ วิทยุที่ใช้นะครับก็เป็น ที หก เจ นะครับเพื่อนๆเพราะว่าลำนี้ ใช้เป็น ที หก เจ ส่วนลำสามแปดศูนย์เนี่ยจะใช้เป็น FlySky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ แบตเตอรี่ให้มาแล้ว แบตเตอรี่ก็เป็น วาย พี จี นะครับสามเซลล์ นะ วาย พี จี สามเซลล์ เปิดวิทยุนะครับ ตัดโฮนแล้วก็เสียบแบตเตอรี่ เออ speed control นะครับ เป็นตัว สี่สิบ แอมป์นะครับ ลืมบอกไป เนี่ยครับ ห้าสิบ นี่ อ๋อ ห้าสิบ โทษทีนะครับ เป็น ห้าสิบ แอมป์เป็นตัวเล็กๆนะครับ อันนี้จะไม่มี soft start นะ เวลาเล่นก็ มันก็จะมีกระชากนิดนึงตอนเวลาเราออกตัวนะครับ เราต้องค่อยๆดันคันเร่งขึ้นนะครับ อย่าไปเร่งปืดขึ้นเลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปัดนะครับ มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็น speed ที่ใช้สำหรับเครื่องบินปีกนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆให้เนียนๆเลยก็ต้องใช้พวก Hobby Wing Platinum นะครับ หกสิบ แอมป์อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้บินเป็นเดินทางนะครับ ส่งงานให้กับลูกค้านะครับ อ่าเริ่มเลยนะครับ ก็มีฝนปล่อยๆนะครับ ผมจะรีบบินคงไม่น่าจะตกตอนที่ผมบินมั้งเห็นไหมครับว่าเวลาเร่งนะครับ มันก็จะ มันก็จะปืดเลยนะครับ หางก็จะปัดเลยนะครับ เดินทางเนียนๆเลยนะฮะลำนี้ผมเซตแบบหมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ เนี่ยครับ หมุนแบบว่าแล้วก็ไม่เสียการทรงตัวด้วยนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็จะง่ายนะครับ ตอนแรกว่าจะตีลังกานะครับ แต่ว่าไม่ไหวนะครับ เพราะว่า speed มันเป็น ห้าสิบ แอมป์ ตอนแรกนึกว่าเป็น Hobbywing Platinum หกสิบ นะครับ ก็ขอเป็น hop เดินทางดีกว่านะครับ ฝนปล่อยมาแล้วนะ ฝนปล่อยมาแล้วบินท่ามกลางสายฝนนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม โอ้โห หนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เพื่อนๆ แต่ผมต้องขออนุญาตลงแล้ว เพราะว่าฝนปล่อยแล้วนะครับ ฝนปล่อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้มาทดสอบกับตัว Devil สามแปดศูนย์กันบ้างนะครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ ย้ายทัพนะครับมาที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ แบตคนละก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบแบตผิด อันนี้ใช้เป็น วาย พี จี นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ นะครับลูกค้าส่งมาเดี๋ยวจะบินเป็นวงกลมเลขแปดแล้วก็ลงมาจอดเป็นอัตโนมัตินะครับสำหรับ สามแปดศูนย์ลำนี้นะครับ วิทยุ Fly Sky ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวผมหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอารอสี่สองศูนย์มาซ้อมมือกันบ้างนะครับมาหมุน แล้วก็ตัว ALIGN SPORT V ทู ด้วยนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะ ก็มาฝึก ใช้สมาธินะครับ เสร็จแล้วนะครับ สับสวิตช์ตัวนี้ มาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็รอให้มันเป็นไฟเขียวนะครับ หลังจากนี้เราก็ใส่ canopy ได้เลยนะครับแต่ canopy ก็จะติดติดสายไฟด้านหลังนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรพอได้อยู่นะครับ อืมหลอดเป็นไฟเขียวตอนนี้ยังเป็นไฟส้มกระพริบอยู่นะครับเดี๋ยวจะเอายางรัดนิดนึงเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ canopy มันหลุดออกนะครับอ่ะเขียวค้างแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเขียวค้างแล้วก็ บินได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะวางไกลๆหน่อยนะฮะ แหกสติ๊กแบบนี้นะครับข้างเดียวก็ได้นะครับ สับตัวนี้เข้ามา นิ่มนวลเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะบินให้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับเพื่อนๆ นิ่งมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ โยกฮอไปทางขวาหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้มันบินเป็นวงกลมนะครับ เอ้ยมันไม่มีวงกลมนี่เนาะมันมีแต่เลขแปดอย่างเดียวนะครับ นะครับ นะครับบินแล้วนะครับเป็นเลขแปดนะครับ เพราะว่าวิทยุตัวนี้มันมีสวิตช์สามขยักแค่ ตัวเดียวนะฮะ บินมาหาเราแน่เลย ยกเลิกคำสั่งนะครับ ถ้ามันบินมาหาเรานี่ยกเลิกคำสั่งได้นะฮะสับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ไกลๆหน่อยนะฮะ ไกลๆหน่อยนะครับ สับเข้ามาใหม่ อ่า รัศมีมันจะได้หน่อยนะฮะ เมื่อกี้มันบินมาหาผมเลยนะฮะตรงต้องยกเลิกคำสั่ง <laughs> ถ่ายด้วยบินด้วยก็จะงงๆนะครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้พอได้ละ นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันบินกลับมาหาผมแล้วก็บินไปทางโน้นนะครับแล้วก็จะให้มันอ่า กลับบ้านนะครับเป็นอัตโนมัตินะครับ ยกเลิกคำสั่งนะครับก็ สับตัวนี้ขึ้นไป ปึ๊บก็อยู่กับที่นะครับ แล้วก็สับตัวนี้เข้ามานะครับมันก็จะกลับบ้านเป็นอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ โหอยู่กลางหัวเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> แต่มันขึ้นตรงไหนมันก็ลงตรงนั้นนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องกังวลนะครับเป๊ะแน่นอน ค่อยๆลงมาเรื่อยๆค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ทดสอบ ฟังก์ชันเลขแปด อ่าบินกลับบ้านเป็นออโต้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ วงกลมไม่มีนะครับบินแค่เลขแปดอย่างเดียว ลงจอดเป็นอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็จะมีหญ้า เยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่า เออไม่เป็นพื้นที่มันก็จะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำสักเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราบินลงมาจอดแล้วนะครับ อย่าเพิ่งปิดวิทยุนะครับเราก็ดึงแบตออกก่อนนะครับค่อยปิดวิทยุนะครับ ไฟที่ตัวกล่อง เอช วัน จะขึ้นเป็นไฟสีชมพูนะครับ อื้อหือปลั๊ก ปลั๊กแน่นมาก แล้วก็ปิดวิทยุนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของการบินนะครับ ครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากได้เฮลิคอปเตอร์สักลำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่นะครับ เอกสายหมุนก็จะจัดการให้นะครับ อยากได้เป็นไซส์แบบนี้ สามแปดศูนย์ ก็ทำให้ได้ อยากได้เป็น GPS หรือว่าจะบินแบบเป็นระบบธรรมดาก็ได้หมด นะครับ วันนี้ก็มา test เป็นแบบบินแบบเป็นเลขแปด แล้วก็เป็น กลับบ้านเป็นอัตโนมัติ แล้วก็มี test ตัวนี้ไปแล้วแต่ว่าฝนตกนะครับ ก็บินได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าจะเกิดว่า ลูกค้าเนี่ยอยากจะให้มันดีกว่านี้อีกก็ควรจะเปลี่ยน speed นะครับ บินจะได้นุ่มๆกว่านี้อีก เวลาขึ้นมันจะไม่กระชาก เวลาเราเร่งขึ้น stick ขึ้นคันเร่งขึ้นมาเนี่ย เราต้องค่อยๆเร่งนะครับ ถ้าเราเร่งปื๊ดเลยหางมันจะปัด เพราะว่ามันไม่มี soft start นะครับ มันรอบมันมาเต็ม เพราะว่า speed ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันควรจะเอาไปใช้กับเครื่องบินปีกนะครับ แต่เล่นแต่เล่นฮอได้ไหมได้ แต่ว่ามันก็จะจะต้องทำใจในเรื่องของมันไม่มี soft start นะครับ นะครับ วันนี้ยังไงก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวผมขออนุญาตซ้อมกับเจ้าตัวรอสี่สองศูนย์ แล้วก็เดี๋ยว ในส่วนของการซ้อมรอสี่สองศูนย์ กับตัว ทารอตสี่ห้าศูนย์ ของผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เป็นการหมุนฝึก basic พื้นฐาน ลำนี้ผมก็บินหงายท้องนะ เนี่ยลำเนี้ยผมบินหงายท้องตีลังกาอยู่เอาฝึก basic อยู่นะครับ กับ ALIGN SPORT V ทู ลำนี้ชุดไฟก็จัดเต็มเลยนะครับ โอ้ยเสียว